เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าสาเหตุที่จู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลต้องบินด่วนเดินทางมายังประเทศไทยมาเที่ยวหรือว่ามาทำอะไรเพิ่มเติมไหมซึ่งมานี้ 5 กันยายนนี้นัดแรกเลยนะหลังจากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสร้างความฮือฮานะฮะด้วยการเปิดตัวจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลก่อนหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษดีกรีแชมป์ EPL U21 ปีประเทศอังกฤษก่อนที่จู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลจะเดินทางเช็คอินที่ประเทศไทยที่จังหวัดภูเก็ตโดยมีการรายงานข่าวนะว่าสาเหตุที่จู๊ดเบลเดินทางมายังประเทศไทยอย่างเร่งด่วนในครั้งนี้โดยศูนย์หน้าในวัย 20 ปีรายนี้จากด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เตรียมที่จะทำบัตรประชาชนในไทยรวมไปถึงทำเอกสารต่างๆเพิ่มเติมในครั้งนี้เพื่อที่จะเตรียมยื่นต่อสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ขึ้นสถานะเล่นกับด้านของทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งหากว่ามาสดาอิชิสามารถพาทัพช้างศึกผ่านทะลุเข้าไปเล่นในรอบ 3 คัดโลกเอเชียได้แฟนบอลไทยจะได้เห็นจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลประเดิมเกมแรกในสีเสื้อทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในวันที่ 5 กันยายนที่จะถึงนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้จู๊ดเบลบอกว่าจะมาเล่นกับทางด้านของทางทีมชาติไทยนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขคือทีมชาติไทยต้องเข้ารอบ 3 ให้จงได้นะเพราะฉะนั้นเย็นนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มสุดสะเทือนบทสรุปมหาวิทยาลัยไทยพบกับด้านของนักเตะวิทยาลัยญี่ปุ่นในครั้งนี้ โดยการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียน University Football Tournament หรือว่า AUFT 2024 นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มณ National University of Malaysia สรัฐสลังงอประเทศมาเลเซียนักเตะมหาวิทยาลัยไทยเตรียมตัวแทนจากประเทศไทยพบนักเตะมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นปรากฏว่านักเตะไทยนะฮะพ่ายแพ้ให้กับนักเตะญี่ปุ่นไปถึง 0-5 ส่งผลให้นักเตะไทยเนี่ยที่เก็บไป1แต้มจบอันดับสุดท้ายของกรุ๊ป B จะเข้าไปเล่นในรอบชิงอันดับที่ 7 ในครั้งนี้กันต่อไปนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็อยู่ท้ายสุดท้ายเลยนะครับผมโดยกรุ๊ป A นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้เซาเกาหลีคือเกาหลีใต้นะฮะแข่ง3นัดมี7แต้มโอมานแข่ง3นัดมี6แต้มมาเลเซียแข่ง3นัดมี4แต้มฟิลิปปินส์แข่ง3นัดยังไม่มีแต้มส่วนกรุ๊ป B นั้นก็จะมีทางด้านของญี่ปุ่นแข่ง3นัดมี9แต้ม ไต้หวันแข่ง3นัดมี4แต้มเวียดนามแข่ง3นัดมี3แต้มและก็ไทยแข่ง3นัดมีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลจีนถึงทีมชาติไทยก่อนแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกจะมาถึงในช่วงเย็นวันนี้นะ โดยการนี้ทางด้านของทางมาซาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกมาเยือนทีมชาติจีนแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชียณสนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ในวันนี้นะฮะซึ่งทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะในครั้งนี้สารเดียวเท่านั้นโดยความรู้สึกที่แฟนบอลจีนถึงทีมชาติไทยก่อนแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกในครั้งนี้คอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่าฉันหวังว่าเราเองนั้นจะได้รับผลการแข่งขันที่ดีกับไทยคอมเมนต์ต่อมาเราจะชนะไทยเพื่อจะเข้าสู่รอบต่อไปในครั้งนี้ให้จบได้คอมเมนต์ต่อมาจีน 3 ไทยแลนด์ 0 คอมเมนต์ต่อมาผลงานของทีมไทยในเอเชียคัพนั้นน่าตื่นเต้นมากการมาของโค้ชคนใหม่นำพลังใหม่และการเปลี่ยนแปลงมาสู่ทีมในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเราจะชนะไทยต่อหน้าแฟนบอล 60,000 คนเลยนะคอมเมนต์ต่อมาขอเพียงชนะไทย 1-0 พวกเราก็จะเข้ารอบทันทีคอมเมนต์ต่อมาฉันไม่อยากจะคิดเลยหากเราเจอไทยตอนนี้ผลจะเป็นเช่นไร คอมเมนต์ต่อมาโชคดีนะนัดแรกเราชนะไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาไทยตอนนี้แตกต่างจากที่ผ่านมาในครั้งนี้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาพวกเขามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเราเจอไทยในตอนนี้เราอาจจะมีสิทธิ์แพ้ก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาการเล่นของทีมไทยมีความเป็นระบบมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาไทยชุดนี้เล่นได้ดีเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ว่าชุดนี้จะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาแต่เชื่อได้เลยนะว่าเราจะชนะพวกเขาได้ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเราจะประมาทไทยไม่ได้เลยนะพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วในเอเชียนคัพที่ผ่านมาในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะจีนเริ่มหวั่นๆนะผมว่าจะโดนตบแบบเหมือนกับทางด้านของ สองทีมในศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมาเมื่อช่วงต้นปีนี้เองครับก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงสื่อจีนตีข่าวดีมาเรียเมืองไทยเปิดใจก่อนจะดวลทีมชาติจีนชี้ชะตาคัดบอลโลกโดยสื่อจีนรายงานความมุ่งมั่นของดีมาเรียเมืองไทยว่าจะเอาชนะทีมชาติจีนด้วยกลยุทธ์ของอิชิอิที่เรียนรู้มาอย่างถ่องแท้ในครั้งนี้โดยสุภโชคสารชาติมิดฟิลด์ตัวรุกจากเจลีกญี่ปุ่นซึ่งได้รับสมญานามจากจีนว่าเขาเนี่ยคือดีมาเรียของเมืองไทยโดยสื่อจีนรายงานข่าวคือความมุ่งมั่นของสุภโชคสารชาติที่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าไทยจะเอาชนะจีนได้ด้วยกลยุทธ์ของมาสดาอิชิอิทางสื่อจีนมองว่ากลยุทธ์ของอิชิอินั้นเป็นทีเด็ดในเกมนี้จีนเองก็ควรจะต้องระวังให้ดีผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะสร้างความแตกต่างได้มากมายนักในการที่จะเข้าร่วมในภายหลังผมอยู่กับทีมและก็ทำงานร่วมกับโค้ชเพราะผมได้เรียนรู้ของกลยุทธ์ทางด้านของโค้ชมาในครั้งนี้ โดยผมมั่นใจเพราะว่าผมเนี่ยพยายามทำผลงานได้ดีเสมอในทุกเกมทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติเกมนี้ผมจะพยายามพัฒนาฟอร์มต่อไปพยายามจะช่วยทีมให้ได้ทีมที่ได้ประโยชน์สูงสุดและก็พยายามจะเก็บ3แต้มให้จงได้ทางนี้ทางด้านของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติจีนในแมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชียณสนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ประเทศจีนในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ซึ่งทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวในครั้งนี้เท่านั้นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับกฤษดาเผยพร้อมที่จะลุยทุกตำแหน่งหวังช่วยทัพช้างศึกเก็บ3แต้มให้จงได้โดยกันนี้แนวรับทีมชาติไทยได้เปิดเผยนะฮะมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการที่จะช่วยทีมชาติไทยในการลุยศึกคัดบอลโลก 2026 โซนเอเชียจะพบกับทางด้านของจีนและก็สิงคโปร์ยืนยันพร้อมจะเล่นทุกตำแหน่งที่โค้ชต้องการเพื่อจะพาทัพช้างศึกเก็บชัยชนะในครั้งนี้ให้ได้ทั้ง2นัดโดยกฤษดากาแมนได้กล่าวถึงความพร้อมและก็เป้าหมายในการช่วยทีมชาติไทยทำศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกกับเกม 2 นัดในครั้งนี้บอกว่าส่วนตัวผมตอนนี้ก็มีความพร้อมเต็มร้อยเรามีเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมกันมามากพอสมควรเราได้เรียนรู้แท็กติกของโค้ชและก็ความสัมพันธ์ภายในทีมที่ดีเยี่ยมตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วที่จะลงสนาม 2 เกมสำคัญในครั้งนี้ซึ่งตัวผมเองก็พร้อมที่จะเล่นทุกตำแหน่งตามที่ได้รับมอบหมายเพราะเราเองนั้นอยากจะช่วยทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดซึ่งแน่นอนนะว่าเราต้องการที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ทั้ง2นัดเพื่อพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้จงได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมที่จะลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 5 พบกับทางด้านของทีมชาติจีนที่สนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์สเตเดียมประเทศจีนในวันนี้เวลา 19 นาฬิกาใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่า Head to Head เปิดทางด้านของสถิติการพบกันระหว่างไทยกับจีนก่อนจะศึกคัดบอลโลกจะมาถึงโดยกันนี้เรามาเปิดสถิติในการพบกันระหว่างทีมชาติไทยปะทะกับทางด้านของทีมชาติจีนก่อนที่ทั้งคู่จะต้องดวลกันในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกนะฮะ โซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 5 ในค่ำคืนวันนี้ เวลา 1 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยโดยผลงานในเกมแรกที่เจอกันในศึกคัดบอลโลก 2026 ไทยเนี่ยเปิดรังพ่ายจีนไปอย่างน่าเสียดายโดยสกอร์ 1-2 ก่อนที่ทั้งสองทีมจะต้องเจอกันอีกครั้งในเกมที่ 5 ที่เซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์สเตเดียมประเทศจีนซึ่งเกมนี้ถือเป็นเกมสำคัญที่จะทำให้ทัพช้างศึกนั้นมีโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อไปหากเก็บ 3 แต้มได้ในครั้งนี้โดยสองทีมเจอกันมาแล้วมากถึง 27 ครั้งทุกรายการไทยชนะไป 6 จีนชนะไปทั้งหมด 19 เกมและเสมอกัน 2 เกมส่วนแต้มของสถิติ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการไทยชนะ 1 และก็แพ้ไป 4 ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสถิติในการพูดถึงก่อนที่ทางด้านของทีมชาติไทยจะต้องเจอกับทางด้านของทีมชาติจีนในช่วงเย็นวันนี้นั่นครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ